สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมารีวิวทีม Full Icon กันนะครับ ก็หลังจากที่ได้โพสต์ถามไปใน YouTube นะครับว่าอยากให้รีวิวทีมไหนต่อและผลโหวตก็ออกมาแล้วนะครับ ก็เป็นนั้นว่า Full Icon มาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมารีวิวกัน ก็จัดไปครับผมมาลองดูกัน ก็สำหรับ Full Icon ของผมนะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ ก็ขอไม่รีวิวนะครับ ไม่รีวิวอะไรเยอะแยะนะ เพราะว่า ก็นักเตะดังๆก็ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็สามประสานเนย์มาร์แรชฟอร์ดเมสซี่ก็น่าจะเป็นที่รู้จักกันแล้วนะครับ แต่มันมี Full Icon อีกทีมหนึ่งที่ ปกติผมก็ ถามว่าไม่ค่อยจับมาเล่นมากสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจะเป็นทีมที่เอาไว้ปั่นค่า Familiarity ตรงนี้นะครับ ก็ จะปั่นให้มันครบ 100% ก่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นทีมรองแล้วกัน Full Icon รองแล้วกันนะครับ แต่ชุดหลักที่ผมจะมาเล่นวันนี้ก็เป็นชุด จัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบชุดนี้เลยนะครับ ก็มาลองดูกัน เดี๋ยวจะมาลงแรงกัน แรง 1,515 นะครับ 1515 เลยก็ มาลองดูกันครับว่าจะชนะไหมนัดนี้ มี ตั้ง quest ไว้กับตัวเองว่าถ้าปั่นขึ้น 1,600 ได้ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็ มาดูกันว่าจะทำได้หรือเปล่านะ เอาละค้นหาเจอหรือเปล่า อ้าวเจอแล้วรอบนี้ไวด้วยนะครับ 1,263 คะนิสอนเอาวะ เดี๋ยวผมเอากาก้าดีกว่านะ จะได้ สองจิตสองใจลืมเอาโรนัลดินโญ่ ร่างเอซีมิลานมาด้วยเลยนะ เดี๋ยวนี้ ติดใจเอซีมิลานทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ใช้แต่ทีมเอซีมิลานนะ มา ลุยกันดีกว่า ก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดหัวใจกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ ส่วนใน YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ ก็ ก้าวสู่ 1,800 Subscribe ไปด้วยกันนะครับ ก็ช่วยกันกด sub กันให้ด้วยนะครับ กด sub กด sub นั่นแหละก็เหมือนกันนะเนาะมา ตื่นเต้นนะเนี่ยไม่ ลงคลิป เดี๋ยวนี้เริ่มลงคลิปเย็นๆแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงเช้าถึงกลางวันก็เรียนออนไลน์นะครับ ก็มหาลัยเรียนหนักมากเลยนะ ก็ถ้าลงคลิปช้าหน่อยก็ขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม โอ้แป๊บๆ2 นาทีครึ่งแล้วนะ เอ้า ไวจริงๆ เดี๋ยวคลิปเต็มผมก็ไปลงใน YouTube นะครับ ก็ไปติดตามกันได้นะครับ ตัวคลิปเต็มลงแรงก็ยาวแน่นอนนะ ก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ นี้อยู่ที่เนมา บรูโน่ ซานโช โอ้โห นี่มันแมนยูหรือเปล่าเนี่ย full แมนยูที่ไม่ full เมื่อกี้เจอโฟเดน อ้าว ไปวิ่งทำทางสวยครับ เปิดไปเวียร่า อุ้ยกาก้า น่าจะได้มั้ง ก็ อาทิตย์ที่ผ่านมาแมนยูเสมอนะครับก็ โอ้โหเซฟก่อนลูกนี้ ไปยิงบิดไปหน่อย อาทิตย์ที่ผ่านมาแมนยูก็เสมอนะครับก็ ใครแฟนแมนยูก็ช่วยบอกหน่อยละกันนะครับว่าทำไมแมนยูถึงเสมอก็ แอบเสียดายนะ นัดแรกชนะลีดมา 5-1 นัด2มา เสมอก็ จากที่ผมดูก็คิดว่าน่าจะกองกลางนะเอามาติดลงรู้สึกว่ามาติดมันช้าๆยังไงไม่รู้นะถ้าเพื่อนๆเห็นด้วยก็ลอง คอมเมนต์กันมาได้นะ ใครสาวกแมนยูอย่าพึ่งเลยโอ้โห ลูมินิเก้ใช่ป่ะ หัวทองทองเมื่อกี้ ยืนปิดรูตรงกลาง กาก้าสวยครับ จอร์ดี้เอาว่าใจเย็นดี หวดด้วยเท้าขวาเท้าไม่ถนัดด้วย ไปเบคแฮม โอเคเวลา เบียดบังชน ทำทุกอย่างแรดฟอร์ดหาช่องสวย ยัดไปเลยยัดไป เสาแรก นอยเออร์เซฟไว้ได้ครับคิดว่าจะหลุดแล้ว มาครับปั่นโค้งไปเมสซี่ วันบิดมงออกไป วิธีน่ากลัวเชียว มาครับเตะมุมอีกสักรอบหนึ่งเมสซี่ เฮ้ยได้อยู่ทิศทางดี ทิศทางดีนั่นไงแล้วเป็นประตู เทคนิคการเปิดฟรีคิกไม่ใช่เปิดฟรีคิกดิการเปิดไอ้ ลูกเตะมุมของผมนะครับก็พยายามปาดให้ ผ่านหน้าประตูให้ได้มากที่สุดนะแบบเฉี่ยวประตูแต่ไม่ให้ประตูออกมาตัดได้อะพยายามให้เฉี่ยวนะ บางคนอาจจะเล่นลูกสูตรแบบ เฮ้ยแป๊บนึงขอลุ้นลูกนี้ก่อนโอ้โหเตะหัวนอยเออร์ ลองมาดู ก็นะเดี๋ยวผมจะมาสาธิตเลยละกัน ก็พยายามให้เฉี่ยวหน้าประตูมากที่สุดนะพยายามให้ดู อยู่แบบแรงนี้ละกันพยายามแบบ เฉี่ยวข้างหน้ามากที่สุดนะ อันนี้ผมก็เลื่อนตามวิถีเมื่อกี้เลยนะ ไม่เอาไม่ยิงดีกว่า อุ้ยได้อยู่ไหมโฟเดน โอเคครับสวย วีล่าทำทาง โอ้โหโอ้โหเอี้ยวไปหน่อยเมื่อกี้น่าจะให้กาก้านะ ไม่เป็นไรครับมาใช้สูตรเดิมเปลี่ยนสูตรมั่งดีกว่า เตะสั้นหน่อย ใช้สูตรแบบ อันดับหนึ่งของอ้าวเมื่อกี้ผมจะ fake shot นะไม่ได้ยิงนะได้เตะมุมหรือเปล่า โอเค หลอกเขาดีกว่ารอบนี้ไม่ไป ขาล้อต้องยิงละ อุ้ยเอาวะ สวยจัด ขอไม่ดีใจแล้วกัน นี่โอ้โหเข้าแบบฉลับอ๋อฉลับฝั่งเขานะคิดว่า ถ้าโดนฝั่งเราน่าจะล้ำหน้าไปแล้วนะครับลูกเมื่อกี้ เห็นมันโล่งจัดเลยนะเลยลองยิงถ้าเป็น จังหวะแรกที่ได้เตะมุมลูกนั้นมันคนมันเยอะนะครับก็ เอ้ยจ่ายตัดหลังมาเมสซี่ จะปั่นโค้งเลยได้ไหม เซฟ เนมา จะซ้ำไม่ทันนะวันบิท ตัดตัวหนึ่ง ลูมิเกเก้โดน โซแคมเบลเบียดสวยครับลูกนี้มาดินี่ ออกมาที่กาก้าก่อน มาดินี่วิ่งไปแล้วสวยเปิด early cross โอ้โห ข้อความมาพอดีโอเคนี่มาเอาไปหม่งวืด มาเป็นช่องเลย ลุมหลุด โอ้โหสวยจัดโอ้โหแต่เซฟได้ เมื่อกี้ยิงถือว่า น่าจะยิงมุมที่มันไม่มีประตูนะครับมุม แต่ไม่เป็นไรเรากันลูกนี้ก่อน โอเค ออกไปได้ครับสวยครับลูกนี้ เดวิดเบคแฮมเปิดออกไปก่อน เตะออกไปครับ ครึ่งแรกก็ 2-0 นะครับถือว่าโอ้โหยิง 9 ตรงกรอบ 7 เป็นประตู 2 ลูก ครองบอลเหนือกว่าก็ โดยรวมถือว่ายังสูสีนะครับ หรือเปล่าก็เพื่อนๆลองคอมเมนต์กันมาได้ว่าสูสีหรือเปล่า เอาวะต่อโอ้โห มากันแบบชึบฉับ ไม่จับและยิงเลย เอาวะมาลุ้นเตะมุมลูกนี้ไงเมสซี่ เฮ้ยออกมาก่อน โอ้โหโอลิเวอร์คาน โอ้ยวันบิท โอ้โหตีลังกาท่าสวยจัดเลย มาครับสวนกลับมั่ง ออกก่อนเอ้ากาก้าไม่หันดีๆแล้วได้อยู่ครับ แรดฟอร์ดทำทางสวย หาช่องก่อน ขอเบียดไว้ก่อน กาก้า สวยจัด นี่แหละครับ hole player ของจริง hole player คือหาช่องนะครับแบบ เน้นหาช่องให้เพื่อนจ่ายได้และลูกนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับสำหรับกาก้า แต่ลูกนี้โดนจ่ายตัดหลังมาโอ้โห ลูมินิเก้ ดุเดือดจริงๆเอ้ยเปิดยาวหน่อย มาครับค่อยๆไป ออกขวาไปที่มัลดีนี่ เมสซี่ติด เนมา เฮ้ยใครวิ่งแซงไหมโอเค ประสบการณ์ส่วนตัวนะเคยหลังจากที่ เคยเห็นนักเตะเราโดนนักเตะเขาวิ่งแซงดื้อๆเลยนะครับก็นี่ไงไม่ทันขาดคำ โอ้โหโอลิเวอร์คาร์วันนี้ โอ้โหเซฟจัดเลย นี่มันฟอร์มตำนานชัดๆโซแคมเบลมงออกสวยครับมา สวนกลับเมสซี่ เนมาทำทาง คึงก่อนได้ไหมโอ้โหเบียดกระเด็นเลยได้อยู่ไหม ได้อยู่ไหม เกือบไปเมื่อกี้เกือบไป เบียดกันยับเลย เอ้ยดักสวย ออกมาที่แรดฟอร์ดเบียดบัง เดวิดเบคแฮมเอาสไลด์ล่วงหน้า โอ้ย เมสซี่ เบาไปหน่อย เดี๋ยวเปลี่ยนตัวหน่อยดีกว่ากาก้าดู เริ่มหลอดเริ่มน้อยละ ซานโชชนไว้ก่อนสวย มอดินี่ ออกมาที่กาก้าเบิ้ลกับเมสซี่ครับ เอ้า หูย กี่โดนยังไงล่ะ มาดูจากมุมนี้กัน เกี่ยวขากันครับ เกี่ยวขาทิพย์นะ เฮ้ยเอาว่ะโชว์ฟรีคิก แต่อย่างแรกขอเปลี่ยนเป็นดินโญ่ก่อนนะครับ หน้าเป้าเป็นลุงลุมแล้วกัน มา จัดไป มาดูกันว่าฟรีคิกจะเข้าหรือเปล่า ไม่ได้ยิงฟรีคิกเข้ามาหลายนัดแล้ว เฮ้ยทิศทางใช้ได้ โอ้ยคานสนั่น สูงไว้หน่อยอ่ะเอากลับไป เสียดายโอ้โห ไม่งั้นจะเข้าสามเหลี่ยม เอาครับเวียร่า ดินโย เอา จะชิปโอ้ยปลดผิด จำสลับครับปั่นโค้งเป็นชิป ชิปหายเลย เซ็นเซอร์ไม่ทันช่างมันเถอะ โอเคโรนัลดินโญ่ เวียร่า เบิ้ลเล่นกับเมสซี่ลุงลุม ไม่ถึงเนมาร์โอ้โห บราซิล connection ครับตอนนี้คาร์ลอส เบคแฮม ออกมาที่ดินโย โอ้โหถึงคาร์ลอสด้วยเหรอนะ เรียบร้อยลุงลุม ลงมาเพื่อมายิง ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับก็ 4-0 และนาที 89 แล้วด้วย เอาวะเมสซี่ขอเข้าพวดหน่อยแล้วกัน โอ้โหยิงไกล โอลิเวอร์คานเซฟ เปิดออกไปนี่เตะอัดซะเลย หัวแตก เวียร่าตอนนี้ทุ่มมาเปิดไปเลยไปเล่นกันข้างหน้าดีกว่าจะหมดเวลาอยู่แล้ว เฮ้ยโอ้โหกำลังจะยิง ก็ 4-0 ครับถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะสนุกผมแต่ไม่ น่าจะสนุกเขานะก็คลิปนี้ มาดู Man of the Match กัน เนมาจูเนียนะครับก็ ฟอร์มดีจัดๆเลย มาดูแรงกันว่าขึ้นเท่าไหร่ cover ดีๆมาตอนเมากาวขึ้นมา6แต้มนะครับก็โอเค ชนะ 1,200 ก็ จะอยู่ราวๆนี้นะครับก็เดี๋ยว มาดูตัวทีมกันอีกทีหนึ่งงั้นก็เผื่อใครจะไปจัดตามกันได้นะครับ ปกติผมจะเปลี่ยนพี่โดเป็นนี่ด้วยนะแต่รอบนี้ก็ อยากลองพี่โดแต่ก็ไม่ได้ลองก็ช่างมันละกันปกติใคร เปลี่ยนจากพี่โดเป็นอิเนสตานะปกติผมจะใช้เป็นชุดนี้มากกว่า ก็ใครที่อยากลองจัดตามก็ไปลองกันได้นะครับสำหรับชุดนี้ก็ถือว่าเอาเรื่องเลยนะ สายฟรีก็แนะนำเลยนะสมมุติ มีใครมาให้แลกมากมัลดินี่เบคเคนบาวเวอร์ใช่ไหม ก็มายืนเซนเตอร์ได้ ส่วนคาร์ลอสใครที่เอามาแลกก็ลองดูได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำคลิปหน้าแล้วกันว่าสายฟรีแนะนำว่าให้จัดทีมยังไงก็มารอติดตามกันได้เลย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกันให้ด้วยนะครับส่วนใน YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ไปละครับสวัสดีครับ